Yêu em rồi.
เอาละครับวันนี้อยู่กับผมเองนะ Thunder นะฮะ Thunder นนท์ นี้เราจะมาสอนนะฮะสอนที่บอกในเกมนะสอนทำ หาดาบ ทำดาบ Thunder อันนี้นะฮะ ของเซนิสึ แล้วก็ ฮาคิราชันทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ สอนทุกอย่างเกี่ยวกับการ ฟาร์มในนี้นะ เราผมต้องเริ่มกันอย่างแรกก็คือฮาคิราชัน อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาลองมาตีอย่างนี้ออกเข้าออกเข้าออกเข้าออกให้เราแล้วเรากดเอ็นลองดู นะ เราจะได้นะ ที่ ฮาคิ ฮาคิแล้วเราจะตายพอมันตายปุ๊บเราก็จะได้เงินเราได้เลเวลลึกสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะ บอสตัวที่สองบอสตัวนี้จะได้ จาก บิซิโตะ นะบิซิโตะ เราได้บิซิโตะนะ ถ้าเราดู เราได้ถามไม่มี ดาบเซนสึมันมีท่าเดียวนะท่า ฮาคิราชันให้มันตลกนะแต่มันจะมาได้ แล้วรอตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีอะไรต่างๆดิจิตอลเด้งมา ต่อไปนะเป็นของ เซนสึ แบบนี้ไม่ใช่ ไปตรงนู้น โอเค เดินทางไกลหน่อยของรีสปีด โอเคตอนนี้เราก็ได้ถึงเป็นที่เรียบร้อยนี่ มันเป็นกล่องมาใหม่นะสำหรับดาบนี้เลย ถ้าเรามายืนตรงนี้ ตรง มาดู วงกลมสี เล็กๆเนี่ย ก็ ยืนเอฟเคเลย แล้วก็มีเปิดเสียงไว้ตั้งนานแรก มันจะมีสายฟ้าลงมาปึ้งอย่างนี้เลย
Spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot.
โอเคทำให้มันได้ตาเป็นเพื่อนดี ต้นมันก็จะประมาณนี้200 ล้านนะแต่ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ100,000 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน ก็ที่สำหรับดาบเรือตัวนี้เลยแต่ผมจะไม่คุยเพราะมันเป็นนะ แล้วการความเงินนะให้มาเกาะสลาม พอเกาะสลามประมาณเวล1,500 1,000อะไรพวกนี้ครับ ให้ไปเกาะ ทรายนะไปเกาะทรายแล้วก็ฟาร์มผลตันแล้วก็ได้โอเค ขอให้ XP ก็ขอ XP เป็นพัน โอเคคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับการความเรื่องของคลิปต่อไปแล้วกันนะเพราะมัน ยากนิดนึง
Hey, be aware of who you are, what you're good at.
ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะ ฝากคลิปดูเท่า นี้
Take a step forward, see where your foot's at.
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
Stand tall, stand proud,
เริ่มเจอกัน
talk loud. Every word out your mouth has purpose now.
คลิปหน้า
You just gotta get rid of the bad thoughts.
เจอกัน ใน stream เนี่ย
Hating others cause you know that they got a lot.
ถ้า ตารางของผม ด้วย
Forget that though, you got plenty, you're alive in this life.
4 โมงถึง
You got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night.